บอกว่าใครสวดบทนี้กิจการงานใดก็แล้วแต่ที่หวังไว้ที่ทำไว้จะสำเร็จโอกาสที่จะตกนรกยากมากใช่ไหมยากมากมีปัญญามีสมองดีแล้วเออคือคนเราไม่รู้จักมองไม่ <laughs> รู้จักมองใช้เป็นไงใครที่ทำอย่างนี้สามวันสามวันเจ็ดวันเนี่ยต้องเห็นผลที่หลวงพ่อให้ทำทุกคนมาเนี่ยก็ทุกคนสำเร็จเนาะ
เปิดโลกตักศิลา
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เปิดโลกตักศิลานั่งกับพื้นเห็นนะ หมายความว่าวันนี้เราอยู่กับพระอาจารย์นั่นเองนะครับ แล้วพระอาจารย์ที่อยู่กับผมวันนี้ก็เป็นพระอาจารย์ที่ผมยกย่องนับถือมากๆนะครับ พระอาจารย์แขก ท่านทันหลวงปู่เจี๊ยะนะครับ ทันหลวงปู่สิม แล้วก็เป็นศิษย์สายท่านพ่อลี เป็นศิษย์สายวัดป่าสายพระอาจารย์มั่นนั่นเองนะครับ หลายๆองค์ท่านทันอยู่อย่างหลวงปู่ชอบฐานสโมอะไรอย่างนี้ครับ แล้วท่านก็จะนำคำสอนเหล่านั้นแหละนะครับ ของสายวัดป่ามาถ่ายทอดให้พวกเราในวันนี้ เดี๋ยวกราบนมัสการหลวงพ่อด้วยครับ หลวงพ่อครับ เวลาเราสวดมนต์ทำให้ตัวเองเจริญเจริญร่างกาย
อืม
เจริญลมหายใจ
อืม
แล้ว แล้วก็ทำให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองแต่ผมสังเกตเห็นว่าประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่เราอธิษฐานตอนท้าย
อืม
มัน มันต้องทำยังไงบ้างให้หลวงพ่ออธิบายให้ผู้ชมฟังหน่อยครับ
พอเราสวดกับพระเสร็จเนาะอารักษมาเสร็จแล้วใช่ไหมก็สมันตาก่อนเลยพอสมันตาเสร็จคือเป็นการอัญเชิญเทวดามารับมามารับฟังบทที่เราสวด
ครับ
พอสวดเสร็จแล้วก็จะเกิด พุทธคุณธรรมคุณเกิดขึ้นพอเราเชิญสวดแล้วตั้งนะโมตัสสะมันจะเกิดจะเกิดเองด้วยอานุภาพของเราเองพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันบรรยายไม่ได้ว่าเกิดขึ้นยังไงบ้าง
ฮะ
บรรยายไม่ได้มันเป็นของบุคคลเนาะแล้วแต่บุคคลจะเกิดขึ้นบางคนก็รู้สึกว่าสบายใจบางคนรู้สึกว่ารู้สึกว่าคิดอะไรออกง่ายๆบางทีสวดๆไปมันคิดงานการงานออกนะ
ฮะ
มันเล็งเห็นนะเล็งเห็นอุปสรรคที่เราเกิดขึ้นเหมือนว่าเราไม่ได้วิ่งไปหาคนนี้นี่เองเออมันจะเกิดขึ้นนะในเวลาสวดๆไป <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยมันมองเห็นปัญญามันเกิดอย่างเรียกว่าความความเฉลียวความเป็นปัญญามันเกิดขึ้นในช่องทางแต่เราก็ไม่ต้องสนใจมันเราสวดไปเรื่อยเพราะมันจะผุดมาให้เราเรื่อยๆพวกนี้นะ
ฮะ
เพราะไม่ได้ให้สนใจสนใจแต่ว่าเราตั้งใจสวดไปก่อน
ครับ
อ่าสมันตาแล้วก็นะโมตัสสะที่ว่าไปเนาะ
และ แล้วชุมนุมเทวดาหลวงพ่อ เอ้ย เจ็ดตำนาน สิบสองตำนานเนี่ยมัน มันต่างกันตรงไหนครับหลวงพ่อ
เจ็ดตำนานนี้เป็นมงคลพิธีมันไม่จำเป็นไม่ต้องใช้อาศัยพระสวดแต่เราสวดเองไม่จำเป็น
อ๋อ ครับ ฮะ
ไม่จำเป็นหรอกเราสวดเองแต่เราสวดอย่างนี้ก็ได้เป็นแค่มงคลทั่วไปแต่นี่เป็นเป็นบทพิเศษที่เราสวดไปแล้วจะทำความนำความเจริญที่ว่าจะเทียบกันต่างกันนะผลผลที่เคยสวดมาแล้วมันต่างกันมากไม่รู้เป็นเป็นอย่างไรนะว่าทำไมเราสวดอย่างที่เราค้นหามันผิดผิดแปลก
อ๋อ ฮะ
คือมหาสมัย ครูบาศรีวิชัยท่านเป็นผู้นำท่านบอกว่าใครสวดบทนี้กิจการงานใดก็แล้วแต่ที่หวังไว้ที่ทำไว้จะสำเร็จ
ครับ
งานการใหญ่ๆจะสำเร็จแล้วก็เลยเชื่อครูบาศรีวิชัยก็เลยตั้งมาสวดเนี่ยอย่างนี้และนี่คือข้อบทต้นเนาะ
ฮะ ครับ
มหาจักรพรรดิก็เหมือนกันมหาจักรพรรดินี่จริงๆแล้วโดยหลักของมันก็คือเสริมลาภเสริมลาภให้เราไม่ให้ขัดสนในการกินการอยู่การใช้
อืม ฮะ
ไม่ไม่ขัดสนไปไหนก็ไม่อดอยาก
ครับ
ไม่มีความยากจนเกิดขึ้นพูดง่ายๆนี่คือ
อ๋อเขาถึงบูชาศิวลีในนั้นใช่ไหมครับ
อ่ามหาจักรพรรดิเนี่ยนะมันเป็นการเสริมสร้างบารมีในในตัวด้วย
ฮะ ครับ
ส่วนอุกาสะนี่เป็นบทขอขอขมารัตนตรัย
ครับ
รัตนตรัยขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยนะแต่โดยเน้นโดยโดยหลักของมันคือขอขมารัตนตรัยคือเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเราเคยทำกรรมอันใดกับพระพุทธศาสนาเราเคยล้อเล่นหยอกเล่นในทุกๆชาติมานะทุกภพมาที่เรามาเกิดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราไปกล่าวตูว่ากล่าววาจาในวัดในวาในสถานที่เป็นมงคลสำนักใดก็แล้วแต่เราก็ขอขมาด้วยบทนี้เป็นการขอขมาอืม
ยิ่งงานขายพระยิ่งต้องไอ้นี่ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
อ่าจำเป็นจำเป็นอุกาสะนี่ถือว่าจำเป็นเป็นแบบเป็นขอเข้ามาเราเราก็เคยได้ยินครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าขยันสวดนะโอกาสที่จะตกนรกยากมากถ้ามายากมาก
ฮะ ฮะ
จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารับไม่ว่าอย่างนั้นเนาะท่านก็พูดเราฟังเนี้ยอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ฮะ ฮะ
แต่ครูบาอาจารย์ท่านพูดเราก็มีความศรัทธาเชื่ออยู่แล้วในส่วนตัวหลวงพ่อนะ
ครับ
ครูบาอาจารย์พูดเราก็เชื่อมั่นในในทางพระเราก็เน้นเรื่องของการสวดมนต์ก่อน
ฮะ
แต่แล้วเมื่อเราสวดมนต์อย่างที่ว่าไปแล้ว จบแล้วให้อธิษฐานจิตอธิษฐานจิตก็นึกแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลเช่นขอบุญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีนะแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายแล้วก็บิดามารดาคือบิดามารดาต้องมีนะอย่าขาดอย่าขาดเด็ดขาดเลยบิดามารดาห้ามขาดห้ามข้ามเลย
ครับ ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วบิดามารดานี่ห้ามขาดห้ามขาดเด็ดขาดเลยแต่ท่านจะทำข้อการดูแลเราไม่ดีไม่งาม
ฮะ
ไม่สนใจคือการเกิดนั้นประเสริฐที่สุดละการให้เราเกิดมาประเสริฐที่สุดแล้วต้องเอาตรงนั้นเป็นข้อเดียว
ครับ
อ่าข้อเดียวเลย อย่างอื่นนี้จะดีจะงามจะดูแลไม่ครบถ้วนยังไงไม่กล่าวโทษกล่าวโทษไม่ได้การเกิดมานี้ถือว่าเป็นวาสนายิ่ง
ครับ
มันหาอะไรเป็นวาสนาไม่ได้แล้วแม้แต่เทวดาก็ปรารถอยากจะเป็นเทวอยากเป็นมนุษย์นะพระอินทร์ก็อยากเป็นมนุษย์เพราะว่าได้เห็นพ้นได้พ้นทุกข์การพ้นทุกข์นี่ต้องเกิดเป็นมนุษย์
ฮะ มีโอกาสในในทางพ้นทุกข์ใช่ไหมครับ
ใช่สูงมากการเป็นพระอินทร์ที่จะเกิดเป็นพ้นพ้นทุกข์นี่ยากเป็นได้อยู่นะแต่สูงนะระดับสูงนะ
ฮะ
ก็เหมือนมารดาของพระพุทธเจ้าถ้าพระพุทธเจ้าไม่ไปโปรดจะก็จะไม่ได้บรรลุบรรลุเป็นพระโสดาบันก็จะแช่แช่แป้งอยู่ที่พระชั้นยามานั่นแหละแช่แป้งเป็นเป็นเทวดาอยู่ชั้นนั้นนะแต่นี่มันเป็นพุทธวิสัยเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าที่ต้องไปโปรดมารดาให้เป็นโสดาบัน
อ๋อ เพื่อให้หลุดพ้น
อ่าให้หลุดพ้นใช่นั่นเมื่อเมื่อเราดูตัวอย่างนั้นแล้วฉะนั้นเทวดาทั้งหลายพระอินทร์ทั้งหลายก็ยากยากมากฉะนั้นพระอินทร์ทั้งหลายจะเกิดจะให้ได้เป็นพระโสดาบันขึ้นไปแล้วต้องทำอย่างไรต้องเกิดมาเป็นมนุษย์ฉะนั้นมนุษย์นี่การเกิดเป็นมนุษย์ประเสริฐที่สุดแล้วดีที่สุดแล้วเลิศที่สุดแล้วเพียงแต่เราต้องมองให้เห็นมองให้เห็นตัวเราเนี่ยมองให้เห็นว่าเราจะทำอย่างไรกับมันกับตัวเราเนี่ยตัวเรานี่มีแข้งขาดีแล้ว
ฮะ
เราจะทำไงมีปัญญามีสมองดีแล้วเออคือคนเราไม่รู้จักมองไม่รู้จักมองใช้เป็นไงมองแต่ว่า
มองหาแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มีครับ
จะทำ เออเออมองเงี้ยแต่ว่านี้เราเรามีอะไรก็พยายามพัฒนาดูมองดูรู้จักพอไหมรู้จักใช้ไหมกินข้าวแค่นี้พอไหมคือมันไม่ค่อยคำนวณหรอกเออมันไม่ค่อยคำนวณมันมากจะติดเล่นอยู่เนาะเดี๋ยวไม่ก็ไปเล่นเพื่อเพลินความเพลิดเพลินมันทำลาย
ครับ
ภาษาภาคเรียกนันทิความเพลินเพลินที่นี่เราก็เลยไม่ได้มีปัญญาที่จะเกิดแต่บางคนมีปัญญาทันนะไตร่ตรองใคร่ครวญระวังระมัดระวังในการศึกษาเราเรียนตั้งใจเรียนเชื่อมั่นว่าการศึกษานี่จะนำนำให้เราเจริญอันนี้บทเป็นบทตัวอย่างง่ายๆเนาะเป็นข้อที่หนึ่งมั่นใจยังไงเขาจบปุ๊บเราก็รีบไปหางานใช้สติปัญญาไม่แช่แป้งที่จะรอว่าเดี๋ยวงานมาเดี๋ยวงานมาไปสมัครแม่ไปเรียกไปสมัครมันทุกที่อ่ะมีตรงไหนไปก็ไปลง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 ไปหมดแต่พอ
ครับ เหมือนกับที่หลวงพ่อเคยพูดว่ายิ่งยิ่งเจริญทางธรรมมันก็ยิ่งห่างทางโลก
อ่า
ยิ่งเจริญทางโลกมันก็จะห่างทางธรรม
อ่าอ่าใช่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 
มันแต่สองสิ่งนี้มันในในคนคนเดียวมันสามารถไปด้วยกันได้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ไปได้ทำไมจะไปไม่ได้เพียงแต่เราจะต้องทำให้เป็นด้วยสติปัญญาเราอืมเราต้องเชื่อมั่นแล้วการจะทำอย่างนั้นก็คือเช่นการจะเป็นอย่างนั้นได้ก็คือหนึ่งก่อนนอนก็กราบพระตื่นนอนก็กราบพระมันก็ไปด้วยกันเข้าใจไหมแต่ตัวนั้นน่ะมันตัวตัวพานะ
ฮะ
ไอ้ตัวกราบพระน่ะพอตื่นเสร็จแล้วก็เห็นถ้าเราอยู่ใกล้พ่อแม่พ่อแม่เรายังอยู่แล้วก็พ่อครับแม่ครับผมผมทำงานยกมือไหว้ท่านผมไปทำงานนะนะแค่แค่เนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวทำ
อ๋อ ครับ
แค่นั้นแหละแล้วมันจะบังเกิดเองที่มันบรรยายไม่ได้นะมันจะบอกให้ละเอียดมากกว่านั้นมันเป็นเนื้อหาที่ที่ตัวเองรู้สึกว่าเออภูมิใจดีใจมันมันบอกมันบอกมันอารมณ์นั้นไม่ได้ส่วนหนึ่งขององค์ของการภาวนาเนี่ยให้รักษาตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเราไม่ต้องอะไรมากถ้าคนจะสนใจภาวนาทำสมาธิท่านบอกว่าจับพุทโธให้ได้ทั้งวันก่อนเอาง่ายๆหลวงปู่มั่นท่านก็ทำตรงนี้มาก่อน
ในทุกอริยบทของเราเลยครับ
ทุกอิริยาบถของเราแล้วตั้งแต่เราตื่นนอนมาปั๊บนี่เราเรียกว่าเราฝืนละบังคับละเกรงละวันนี้พุทโธพุทโธเนี่ยจับอยู่แต่ลมหายใจเข้าออกหรือยังไงก็ได้นึกหรือว่าจะนึกอย่างนี้พุทโธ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 นึกอย่างเดียวแต่อาการกิริยานี่อยู่กับฝูงคนไม่ได้เนาะต้องอยู่คนเดียวแล้วก็ดูพุทโธพุทโธจนจนแบบว่าเผลอเผลอแบบว่ามันง่วงปึ๊กเนี่ยหลับเองอ่ะ
ฮะ ฮะ
เดินเดินไปก็กึกหลับเองเงี้ยนะคอตกคอตกฮะลักษณะคอตกเองอ่ะตั้งสติจับไปพุทโธพุทโธจนแบบว่าจนกว่ามันจะเป็นลมให้ได้วันใครที่ทำอย่างนี้สามวันสามวันเจ็ดวันเนี่ยต้องเห็นผลเห็นผลแน่นอนภายในเนี่ยจะเกิด
<chuckles> เห็นผลทางทางปฏิบัติเลยนะครับ
เห็นเห็นยังไงก็เห็นพุทโธไม่ขาดนี่เห็นแน่นอน
อืม
เห็นแน่นอนขอให้ทำจริงเถอะ
มันฟังเหมือนง่ายเลยนะครับหลวงพ่อ
เออฟังเหมือนง่ายใช่ใช่เพราะหลวง
แต่ทำจริงคงจะยากนะด้วย
โอ้ยากยากยาก
และอย่างเดิมทีอ่ะหลวงพ่อผม ที่ผมคุยกับหลวงพ่อครับว่า
อืม
ผมเข้าใจว่าไอ้ทิพยจักษุเนี่ยมันเป็นวิชาหรือเป็นเป็นเรื่องของอาคมจริงๆแล้วไม่ใช่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นเรื่องบุญเก่ามันเป็นวาสนาเก่าที่สร้างสมมาไม่ใช่ไม่ได้ถูกลิขิตว่าคุณต้องเป็นอย่างนี้มีแต่พระอริยเจ้าที่ท่านจะกำหนดแต่ท่านก็รู้วิสัยท่านว่าท่านไม่ทำเช่นว่าพระสารีบุตรและโมคคัลลานะทำไมโมคคัลลานะไม่เป็นด้านปัญญา
ครับ
ทำไมเดินไม่เดินปัญญาทำไมคิดไม่ออกพระสารีบุตรทำไมถึงไม่แสดงฤทธิ์เหมือนโมคคัลลานะก็แสดงไม่ออกแต่ว่าถามว่าจะทำอย่างโมคคัลลานะได้ไหมได้แต่ให้โมคคัลลานะนำหน้าก่อนสมมติว่าโมคคัลลานะเหาะเป็นเหาะไปแล้วในขณะที่เหาะแยกร่างไปด้วยพร้อมกันเลย
ฮะ
แยกร่างเป็นแบบเป็นเงาตามตัวยังไงขึ้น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 ไปแล้วก็มีเงาเป็นแยกแยกแยกเป็นเป็นพันๆนะขึ้นขึ้นไปเป็นเป็นเงาซ้อนไปเรื่อยๆเงี้ยเป็นตัวเองซ้อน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 ไปเนี่ยโมคคัลลานะพอทำอย่างนี้ปุ๊บสารีบุตรก็จะอ๋อผมก็ทำได้สารีบุตรก็กำหนดอ่าจะเป็นแนวคิดว่าโมคคัลลานะจะทำยังไงอันนี้สารีบุตรไม่กำหนด
ครับ อ๋อมันคือไม่ใช่ธรรมชาติของตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่นี่แค่เวลาสารีบุตรท่านตั้งวิปัสสนาหรือปุชนาไอ้ก็เรียกอะไรเป็นเป็นคำถามคำตอบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วโมคคัลลานะนี่ก็ไม่ทันประเด็นนี้เวลาถามถามก็แยกร่างตัวเองขึ้นมาสองร่างพอถามปุ๊บอ๋อโมคคัลลานะบอกอ๋อรู้แล้วก็จะรู้ก็คือเข้าเข้าวิธีนี้นี่เองการจะเข้าเนี่ยพอรู้แต่ไม่ชำนาญ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีความชำนาญไม่เท่ากันฉะนั้นจะถามว่าอย่างที่ว่าตั้งต้นที่มาถามว่าทำไมถึงไม่ไม่สามารถอย่างรู้ได้อย่างนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องของบุญแต่ละคนถึงได้ยกว่าโมคคัลลานะกับสารีบุตรเนี่ยเป็นต้นอืม
อืม ครับ ฮะ ครับ คือความสามารถท่านก็คนละแบบ
คนละแบบได้คนละแบบความชำนาญแต่ว่าอริยเจ้านี่มันจะเหนือกว่านี้นะจะเหนือกว่านี้นะแต่ถ้าปุถุชนทั่วไปไม่ใช่
ฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการอธิษฐานมา
อาที่ถามมาทั้งนั้นเกิดมาจากตรงนี้เป็นที่ตั้งไม่งั้นมันจะเข้ามันจะเข้ามันจะไม่มีได้ไงก็ในเมื่อบารมีสิบทัศท่านมีอยู่อธิฐานบารมีสัพพนุอิติปิโสภควายังไงก็มีอยู่ไง
ครับ
อธิษฐานเนี่ยข้อสุดท้ายอ่ะยังบอกให้เราสวดมนต์ให้อธิษฐาน
จากสิ่งที่เราเห็นครับหลวงพ่อสมมติหลวงพ่อเห็นแล้วไปบอกโยมเงี้ย
อืม
ว่าให้ทำนู่นทำนี่เพื่อเพื่อแก้ไขให้มันดีขึ้นหรือว่าให้มันไม่ตกระกำลำบาก
อ่ะ
มันถือเป็นเรื่องผิดไหมครับหลวงพ่อ
เรื่องมันไม่ไม่ได้ผิดถึงตัวเราเพราะว่าเราเจตนาดี
ฮะ
และเราก็ดูแล้วว่าไม่ทำร้ายเขาเราก็นั่งไตร่ตรองดูว่าเออสิ่งที่เราบอกเนี่ยเราบอกไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยฉันเห็นอย่างนี้นะฉันรู้อย่างนี้นะหลวงพ่อก็ไม่ได้บอกอย่างนั้นหลวงพ่อรู้สึกว่ามันเป็นรู้สึกว่ามันแปลกๆนะลองดู เราเดาหลวงพ่อก็เดา
ลองดูว่ามันมีไอ้นั่นไหมไอ้นี่ไหม
อ่ะเออเป็นอย่างนี้ไหมแต่เราเราเราป้องกันก่อน
ครับ
หลวงพ่อบอกเลยว่าหลวงพ่อเห็นอย่างนั้นนะเอ้ยเธอเดินอย่างนั้นอยู่เนี่ยเดี๋ยวเธอจะไปเตะขาคนนั้นหรือว่าเธอจะไปเตะก้อนหินหลวงพ่อไม่ได้บอกถึงขั้นนั้น
ฮะ
แต่หลวงพ่อรู้สึกว่าเออวันนี้เธอจะเตะเตะก้อนหินหรือเปล่าวะก็เลยรู้สึกว่า
อืม ระวังหน่อยนะ
เออระวังหน่อยนะวันนี้เดินเดินระวังนิดนึงนะวันนี้มันมีก้อนหินอะไรก็ดูถ้าเจอก้อนหินก็พยายามหลบหน่อยเจอก้อนหินก็พยายามหลบหน่อยนะหลวงพ่อรู้สึกไม่ดีเลย
อืม
อย่างเงี้ยก็จะบอกแนวนี้แนวทางนี้
แล้วอย่างที่หลวงพ่อเล่าครับว่า
อืม
บางคนเนี่ยที่เหมือนกับเออมันมีกรรมร่วมกันหรือว่ามีบุญสัมพันธ์ได้เห็นเรื่องราวของเขาแต่ละคนเนี่ยทุกคนเนี่ยมันมันมีทางที่จะแก้ให้มันดีขึ้นทุกคนไหมครับเวลาเราเห็นบางอย่างที่มันไม่ดีของเขาหมายความว่า
ก็ ก็มันไม่ไม่ไม่ถึงกับว่าต้องเห็นขนาดว่าเราจะไปดูเรื่องราวขนาดนั้นไม่ได้เพียงแต่โดยปกติจะเห็นเรื่องราวที่ว่าเขาควรเดินแล้วเวลาแนะนำอย่าทำให้เขาเสียเวลาจริงหลวงพ่อก็พยายามอย่าให้เขาเสียทรัพย์เสียเวลาเสียการเสียงานปรึกษาเขาก่อนทำได้ไหมไม่เสียนะอ่าเราก็ต้องไตร่ตรองด้วยแล้วก็
ฮะ อย่างเช่นการสวดมนต์การอะไรใช่ไหมครับ
อ่าเราก็ดูว่าเสียเวลาไหมแต่บางอย่างให้เสียเวลาคือต้องเสียอย่างเช่นสวดมนต์คุณต้องเราแค่พิจารณาแล้วคุณทำงานทั้งวันได้แต่คุณสวดมนต์ใช่ก่อนนอนคุณอดทนต่อสู้ไป
ฮะ ชั่วโมงเดียว ฮะ
อ่าคุณทำไปเลยแล้วรับรองได้ในเดือนหนึ่งคุณมาดูซิว่าผลที่คุณทำเนี่ยมันไม่เสียเวลาแน่
ครับ
อย่างน้อยในภพชาตินี้คุณก็ได้ชาติต่อไปคุณก็ได้มันส่งผลแน่นอนนี่หลวงพ่อให้ทำทุกคนมาเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จเนาะ
มีแต่คนได้ได้ดีดีขึ้นทั้งนั้น
ได้ดีได้ดีทุกคนมันมีอย่างเช่นเช่นชื่อโยมดาชื่อชื่อโยมกุณดาเนี่ยประสบเรื่องเนี้ยเรื่องว่าความทุกข์ในใจมันเกิดมีมีอะไรที่มันไม่ไม่ราบรื่นในชีวิตตัวเองหลวงพ่อก็เลยเห็นแล้วล่ะหลวงพ่อก็เห็นแล้วการเห็นราศีของคนเนี่ยรัศมีของคนเนี่ยก็เหมือนมะม่วงหรือผลไม้ชิ้นหนึ่งพอมาเห็นปุ๊บเราก็รู้เนี่ยมะม่วงนั้นมันสุกหรือไม่สุกแต่นี่มันเป็นเรื่องของส่วนตัวเนาะของคนของคนปฏิบัติก็เทียบให้เห็นง่ายๆใช่ว่าทำไมหลวงพ่อถึงรู้ก็เหมือนหลวงพ่อเห็นมะม่วงเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่สุกมะม่วงนี้มันสุก
ฮะ
มะม่วงนี้ยังสุกไม่ดีก็ลักษณะเดียวกันราศีที่เขามามันมันสัมผัสอย่างเงี้ย
อืม มันจะดีกว่านี้ถ้าไปบ่มอีกหน่อยนะ
เออแล้วก็เห็นก็บอกเขาว่า
ฮะ
คุณดาดีอยู่นะแต่ว่ายังยังบุญมันมันไม่พอมันยังขาดการบ่มการบุญยังหลงกับตำราการปฏิบัตินั้นยังยังติดครูอาจารย์อยู่เออไม่ไม่เอาพื้นฐานคือมุ่งแต่ไปเอาสมาธิลึกๆมุ่งแต่ไปดูจิตลึกๆแต่ไม่ดูพื้นฐานก่อนตัวเองความสงบนี่ใช่สงบหรือเปล่าเป็นเกิดจากการมโนเกิดจากการคิดเองเป็นสมาธิก็คิดเองเวลาเป็นสมาธิมันดับอย่างเดียวครูบาอาจารย์บอกมันมันลงมันลงบุ๊บบุ๊บท่านก็พูดคำนี้ตลอดเสมอไม่ว่าครูอาจารย์ไหนก็บอกเวลาจะนั่งสมาธิพอถึงสมาธิมันบุ๊บเข้าไปเงี้ยท่านพูดอย่างนี้ทุกครั้ง
ฮะ เหมือนมัน
มันบุ๊บเข้าไปเลยอ่ะ
ตกไปในหลุมอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
เออตรงในหลุมตกเหมือนตกตกหลุมตกเหวท่านพูดอย่างนี้ทุกครั้งไม่ว่าองค์ไหนก็เป็นไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สุขหลวงปู่อะไรก็แล้วแต่ก็เป็นอย่างนี้ทุกองค์พอถึงสมาธิปุ๊บมันมันวุบเข้าไปเลยมันวูบเข้าไปเลย
ฮะ เราก็รู้สึกเหมือนตกเหวนะครับ
เออมันเหมือนตกเหวนั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละอย่างนั้น องค์ที่ดุมีหลวงปู่เจี๊ยนี่ดุหลวงปู่มหาบัวนี่ดุพวกท่านนี่เป็นพระอรหันต์กันหมดแล้วมั้งท่านจะสู้สมาธิท่านพ่อ ผมจะไม่ลอย
อ๋อ หลวงพ่อเล่าเรื่องที่หลวงพ่อเคยตายให้คนดูฟังนะครับ
ก็นอนลงไปนอนลงไปปุ๊บก็เห็นเห็นร่างตัวเองกำลังจะออก